สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสอสากลเกษตรบันเทิงสำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับการขุดมันครั้งแรกของปีนี้นะครับ เป็นพันธุ์มัน อะไรนะ
มังกรเขียว
มันมังกรเขียวนะครับเป็นพันธุ์มังกรเขียวนะครับ เราจะขุดไม่เยอะนะครับ คิดว่าน่าจะเอาสักคันรถหนึ่งก่อนนะครับ ดูลักษณะหัวแล้วโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวซ้ำแขนนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้มากหรือได้น้อย หรือจะได้กี่ตันนะครับ เดี๋ยวสุดท้าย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 สุดเดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับ ตอนนี้ไป ชมกันเลยครับ
พี่ขับรถไถทำไร ปลูกมัน ร้องเพลงสายัน ทำงานร้องเพลงไปด้วย ส่วนตัวเธอนั้น นอนฝันจะหาผัวรวย พี่ก็ยินดีด้วย ถ้าได้ดีรวยดังหวัง พี่ขับรถไถทำไรไถนา ขับรถยันมา เขาไม่ถูกใจกระมัง ไม่เหมือนบีเอ็มที่เธอชอบนั่ง พี่เสียใจจังหมดหวังแล้วแน่ พี่ขับรถไถ ด้วยใจมุ่งหวัง รถมีพลังคนไม่ท้อแท้ ทำงานสู้ไป ตอนยังไม่แก่ มีความสุขแท้ไม่คิดอะไร จะขับรถไถไปจนรถพัง แต่ตัวพี่ยัง ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจ
ตัวนั้นน่ะเก่งแต่
เพราะมีความสุข
ใช่ไหมดูตรงนี้ทุกปีใช่ไหมต้นเล็ก
มันอยู่ที่ใจ เมื่อไม่มีใคร ขออยู่คนเดียว พี่ขับรถไถ ด้วยใจมุ่งหวัง รถมีพลังคนไม่ท้อแท้ ทำงานสู้ไป ตอนยังไม่แก่ มีความสุขแท้ไม่คิดอะไร จะขับรถไถ ไปจนรถพัง แต่ตัวพี่ยัง ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจ
ข้าวเหนียวสดไม่ลง
เพราะมีความสุข มันอยู่ที่ใจ เมื่อไม่มีใคร ขออยู่คน เดียว